ความรักความผูกพันที่บ้านเรามีให้กับลูกหมาจรทั้ง3ตัวก็มาจากคนนี้เลยค่ะ เธอคือพี่ส้มนะคะ เป็นพี่ที่ขอให้แม่
มื้อไหนคะเนี่ย
ช่วยเลี้ยงลูกหมาให้ โดยตัวแรกที่เธออยากให้การดูแลคือลูกหมาจรที่เจ็บป่วยชื่อพี่มีบุญ อาหารที่เตรียมให้น้องพร้อมแล้วค่ะ นี่พี่บุญต้องกิน Fit and Firm ค่ะ เพราะว่าอ้วน <laughs> ปลาแมนก็แสนรู้ออดอ้อน แพนด้าก็โอ้กินเก่ง3ตัว กินแล้วไข่ล้างก็พี่ส้มแหละค่ะ เขาชอบพยักหน้า
คิดถึงเหรอ คิดถึงไหม
เออ
อ่ะเอามือหน่อยต้นเตี้ยมไอ้ต้นเตี้ยม
กอดพี่โอ้มากอดพี่กันแล้ว
หมดเลยนะ
ท่านผู้ชมครับหันหน้าไปดูกล้องด้วย สุดหล่อ คุณมีคุณปู่เรียกแล้ว แพนด้ามองตามรถแล้วก็มีบุญกับปาแมนวิ่งตามไปใกล้ๆเลยค่ะ พวกเขาไปดม ไปหาค้นดูว่าพี่ส้มนั่งอยู่ในรถคันนี้ใช่ไหม เพราะวันนี้ถึงเวลาที่พี่ส้มจะต้องเดินทางไกลแล้วค่ะ พวกเราคิดถึงพี่ส้มกันนะคะ และก็มีความห่วงใยพี่ส้มด้วยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ อยู่ที่ใดก็ขอให้เป็นที่ที่มีความอบอุ่น มีความรักความเมตตา มีกัลยาณมิตรนะคะ สิ่งดีที่พี่ส้มได้ให้กับน้องดูแลน้อง ก็คือสิ่งดีที่อยู่ในหัวใจของพี่ส้มค่ะ นะค่ะ บ๊ายบายพี่ส้มค่ะ น้องๆรอพี่ส้มอยู่นะคะ ฝากให้พี่ส้มดูแลสุขภาพด้วยค่ะ แล้ววันที่เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง หวังว่าพี่ส้มคงจะไม่ผอมไปกว่านี้แล้วนะ พี่มีบุญก็คงจะลดน้ำหนักได้แล้วนะคะ <laughs> ชูสองแขน ชูสองแขน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับหันหน้าไปดูกล้องด้วย สุดหล่อ คุณมีคุณปู่เรียกแล้ว